เราไปดูสกู๊ปพิเศษก่อนนะสกู๊ปพิเศษนี่เกี่ยวกับอะไรนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการอยากมีลูกค่ะ
โอ้ใครมีลูกยาก
ทำยังไงอยากจะมีลูกที่เป็นผู้ชายค่ะ ต้องไปฟังกัน
ใครอยากมีลูกเป็นผู้ชาย ต้องไปดูสกู๊ปต่อไปนี้เลยครับไปชมกันเลย
เฮ้ย อยากจะได้ลูกชายจะทำไงดีนะ
คุณโตนี่เป็นลูกชายก็อยากได้คุณที่ทรงเป็นลูกชายด้วยอะไรอย่างนี้ก็คิดเราเป็นคู่กันจริงๆแล้วที่อนาคตเมกาด้วยที่อยากได้แบบลูกชายสองคน แล้วก็วันนั้นก็ คุยกับหมอหลายๆคนผู้หญิงนี่จริงๆแล้วนี่ สำหรับอาหารนี่ห้ามกินอะไรที่ผลิตจากนม ไข่กับเนยเหมือนแบบช็อกโกแลต ไอศกรีม มีขนมปังอะไรเค้ก dessert อะไรงี้นี่ห้ามกินประมาณเวลา 2-3 อาทิตย์ถึงแบบผู้หญิงนี่ไข่ตกอะไรอย่างนี้แล้วก็อันที่สองนี่ กินอาหารทะเล เนยอะไรเยอะๆไม่เป็นไรค่ะกินได้แล้วก็อันที่สามนี่มัน เราผู้หญิงนี่กับ ผู้ชายประมาณใช้เวลา 2-3 อาทิตย์ห้ามอะไรมี กิจกรรมที่มีเซ็กส์อะไรอย่างนี้ด้วยกันค่ะ เรารู้สึกตัวเองว่าเราอยากได้มีลูกเดือนนี้นะจริงๆอะไรงี้ก็พยายามที่เห็นอะไรที่ ห้ามกินนี่พยายามแบบ ไม่กินเลยไม่จริงๆแบบ ไม่แบบ no touch เลยโดนใช่นมเหมือนอะไรช็อกโกแลตขนมอะไรจุกจิกไม่กินเลยกินอะไรที่ก่อนอาหารจริงๆมันสเต็กมันอะไรแบบอาหารทะเลซีฟู้ดอะไรอย่างนี้กินอะไรที่อาหารจริงๆอะไรอย่างนี้ไม่กินอะไรสำหรับสปาเกตตี้ผสมกับชีสอะไรอย่างนี้ไม่กินเลยค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเราได้อ่านหนังสืออ่านตำราหรือแม้ในปัจจุบันที่เป็นเราเรียกว่าเป็นโลกของ IT เนี่ยนะครับถ้าเราเปิดเว็บเราก็จะเห็นว่ามีการแนะนำวิธีการต่างๆเพื่อที่จะให้ได้เพศตามที่ต้องการนะครับผมยกตัวอย่างที่เราอาจจะพบกันบ่อยๆในเรื่องของอาหารการกินนะครับอาจจะแนะนำให้กินอาหารบางอย่างงดอาหารบางอย่างนะครับในเรื่องของท่าของการมีเพศสัมพันธ์ระยะเวลาของการมีเพศสัมพันธ์ก็มีคนพูดถึงมากอย่างเช่นว่าให้มีเพศสัมพันธ์กันในช่วงวันที่ไข่ตกหรือว่า ห่างจากวันที่ไข่ตกนะครับนอกนั้นก็ยังมีวิธีเรื่องของการสวนล้างช่องคลอดด้วยกรดหรือด่างซึ่งเป็นวิธีการที่เรามักจะสอนกันค่อนข้างมาก วิธีการเหล่านี้เนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เมื่อเรานำมาใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเท่าที่เราได้ทำการศึกษามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนในการที่จะเพศตามที่ต้องการเนี่ยประมาณครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ใช้วิธีการเหล่านี้ที่ว่ามาเนี่ยก็อาจจะได้เพศตามที่ต้องการเนี่ยสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะต้องเสียใจกับวิธีการเหล่านี้นะครับ
ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาว เมื่อเกิดมาเราก็ต้องพร้อมที่จะให้ความรักความอบอุ่น และเลี้ยงดูเขาอย่างดี อย่าปล่อยทิ้งขว้างให้เป็นปัญหาของสังคม ในแต่ละปีก็มีเด็กแรกเกิดเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ จากสถิติในปี 2542 ถึง 2544 เป็นจำนวนถึง 5,576 คน และเด็กๆเหล่านี้ต่างก็ต้องการความรักความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่จากคนที่เป็นพ่อแม่เช่นกันค่ะ